แนวทางอนุรักษ์นิยมเนี่ยพวกอนุรักษ์นิยมนี่คือนะครับภูมิใจไทย ปฏิรูปเมื่อก่อนเป็นส้มแต่วันนี้จากปฏิรูปเนี่ยกลายเป็นนะครับกลายเป็นพรรคผู้รับใช้อนุรักษ์นิยมแนวทางผู้รับใช้อนุรักษ์นิยมจากนะแนวทางปฏิรูปกลายเป็นแนวทางผู้รับใช้อนุรักษ์นิยมไอ้นี่เป็นแนวทางใหม่นะครับในประเทศไทยเพิ่งเกิดมาสมัยส้ม สมัยส้มเป็นฝ่ายค้านแต่ไปยกมือโหวตให้นะให้พรรค อนุรักษ์นิยมมาเป็นนายกและก็ในแก๊งในกลุ่มของรัฐบาลที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเอาเข้าไปนั้นเป็นพวกที่ทำลายล้างพรรคส้มมาตลอดไม่ว่าจะขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าไม่ยกมือให้พรรคส้มเป็นรัฐบาลและก็ยังไปกล่าวหาโจมตีถึงประกาศอาฆาตแค้นกัน อย่างอะไรชาดาหรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็บอกถึงขั้นที่ว่านะ จะจัดการให้เด็ดขาดนะกับพวกพรรคส้ม นะ แต่วันนี้พรรคส้มกลับไปยกมือให้เขากลับไปสนับสนุนเขาและกลับ ไปแก้ต่างให้เขาด้วยนะครับ พฤติกรรมของธนาธรก็ดีหรือว่าของช่อก็ดีหรือว่าของแกนนำ พรรคส้มทั้งหลายก็ดี วันนี้เนี่ยนะครับ มันกลายเป็นพรรค ผู้รับใช้อนุรักษ์นิยม ของเรานะเราพูดตรงๆเลยว่าเราอยู่ฝ่ายปฏิวัติประชาธิปไตย เราเห็นว่าพรรคเพื่อไทย ที่ต่อสู้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม เอาละนะวันนี้ที่เถียงกันยังไม่จบ นะครับที่เถียงกันยังไม่จบแต่ว่าผมไม่ไปเถียงด้วย ก็นะก็เรื่องที่เขาบอกว่า พรรคเพื่อไทย นะ ไปจับมือไปร่วมกันนะกับพรรคน้ำเงินมึงไม่เห็นด่าก็ว่ากันอย่างนั้นนะ แต่พอเวลาเนี่ยพรรคส้มไปยกมือให้พรรคน้ำเงินมึงมาด่านะ มันคนละเรื่องกันนะครับ มันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องกันครับมันเอามาพูดที่เปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ผมก็จะไม่พูดถึงแล้ว นะครับเพราะว่าได้พูดไปหลายครั้งแล้ว นะครับได้พูดไปหลายครั้งแล้ว การที่พรรค นะแดง หรือว่าพรรคเพื่อไทย เขาต้องไปจัดตั้งรัฐบาลนั้น เขาไม่ได้ไปจัดตั้งรัฐบาลเพื่ออะไรครับ เพราะว่าเขาต้องการจะเข้าไปเอาอำนาจในฝ่ายบริหารเอามาไว้ในมือเพื่อที่จะได้ผลักดันนโยบายต่างๆเพราะว่าพรรคก้าวไกลเขาอุตส่าห์ช่วยอุตส่าห์ดันแล้วก็ไม่ได้เป็น เมื่อไม่ได้เป็นถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ไปเป็นก็เท่ากับยกอำนาจฝ่ายบริหารไปให้กับพวกอนุรักษ์นิยมทั้งหมดเลย และยิ่งตายหนักเข้าไปใหญ่ ดังนั้นฝ่ายเพื่อไทยเขาก็เข้าไปแย่งเข้าไปแชร์อำนาจตรงนั้นเนี่ยแต่กลายเป็นว่าตบัดสัตว์ ทีนี้เนี่ยไอ้คนที่คุณกล่าวหาว่าเขาตบัดสัตว์นั้นน่ะเขาไปเป็นรัฐบาลเนี่ยผมพูดนะผมพูดจากข้อเท็จจริงนะครับผมไม่ได้อะไรล่ะ พรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นรัฐบาลก็ทำประโยชน์ให้กับประชาชนนโยบายหลายอย่างก็ทำเข็นออกมาทั้งที่ถูกขัดขวางแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยที่อยู่รัฐบาลก็ขวางและพรรคส้มพรรคประชาชนก็ขวางแต่พรรคเพื่อไทยก็ยังทำมาได้หลายนโยบาย นะครับ ก็ยังมีประโยชน์ พรรคภูมิใจไทย อยู่ร่วมรัฐบาลแต่ขัดขวางนโยบายนะครับขัดขวางนโยบาย ตลอด นะครับไอ้นี่เรียกว่านอกจากไม่ได้มาทำประโยชน์ประชาชนและขัดขวางผลประโยชน์ของประชาชนด้วยแต่พรรคส้มกลับไปดันให้พรรคที่ขัดขวางผลประโยชน์ของประชาชนนี่นะขึ้นมามีอำนาจบริหารประเทศและทั้งที่ส้มก็รู้อยู่ว่าพรรคนี้มันเกี่ยวข้องกับงาบเขากระโดงพรรคนี้มันเกี่ยวข้องกับนะหัวสวแต่พรรคส้มก็ยังไปยกมือให้ ดังนั้นเนี่ยนี่เราในฐานะเราอยู่ฝ่าย นะฝ่ายปฏิวัติประชาธิปไตยประชาชนคนไทยเนี่ย เราก็ต้องมองว่า มวลชนที่เขาได้ประโยชน์จากพรรคไหนมากที่สุด มวลชนได้ประโยชน์จากพรรคเพื่อไทย ประชาชนได้ประโยชน์จากพรรคเพื่อไทยมากที่สุด ในบรรดาพรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยวันนี้ ประชาชนได้ประโยชน์จากพรรคเพื่อไทยมากที่สุดครับ ไอ้นี่ที่ผมพูดอย่างนี้ ผมไม่ได้มาเชียร์พรรคเพื่อไทยหรือว่ามาโปรโมทพรรคเพื่อไทยนะนี่ผมพูดในฐานะผมเนี่ยอยู่คนละฝ่ายกับพรรคเพื่อไทยนะ ผมพูดในฐานะที่ผมอยู่คนละฝ่ายกับพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมอยู่คนละฝ่ายกันนะครับ อยู่คนละฝ่ายกับภูมิใจไทยอยู่คนละฝ่ายกับพรรคผู้ช่วยภูมิใจไทยคือพรรคส้ม พรรคประชาชนอยู่คนละฝ่ายกับพรรคเพื่อไทยแต่วันนี้ข้อสรุปของผมเนี่ย ข้อสรุปที่ตรงไปตรงมาที่สุด <coughs> ในบรรดาพรรคส้ม พรรคภูมิใจไทย และพรรคเพื่อไทย ที่ผ่านมาในการเลือกตั้งคราวที่แล้ว นะพรรคส้มตั้งรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ พรรคแดงพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้ นะเข้าไปทำประโยชน์ให้ประชาชนเข็นนโยบายต่างๆเกือบจะเสร็จแล้วเสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วเกือบจะเสร็จแล้ว แต่ว่าพรรคภูมิใจไทยอยู่ร่วมเป็นรัฐบาลแทนที่จะหนุนให้นโยบายรัฐบาลเนี่ยนะมันเสร็จสำเร็จแต่กลับไปขวางกลับไปทำลาย ดังนั้นเราเห็นชัดนี่คือข้อเท็จจริงนี่ไม่ใช่เป็นการโปรโมทพรรคเพื่อไทยนี่ไม่ใช่เป็นการเชียร์พรรคเพื่อไทย และก็ไม่ใช่เป็นการโจมตีพรรคภูมิใจไทยและเป็นการโจมตีพรรคส้มแต่นี่คือข้อเท็จจริงนี่คือความจริงไง ความจริงอย่างนี้ก็คือสรุปเลยว่าในบรรดา3พรรคที่เป็นหลักอยู่ในประเทศไทยวันนี้ นะครับ พรรคที่ทำประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดคือพรรคภูมิใจไทยเอ้ยไม่ใช่คือพรรคเพื่อไทยพรรคที่ทำประโยชน์พรรคที่ขัดขวางผลประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดก็คือพรรคภูมิใจไทยและพรรคส้มคือพรรคประชาชน ใครเห็นด้วยกับผมข้อสรุปของผมและใครเห็นด้วยกับผมวันนี้ ว่าพรรคเพื่อไทยนะมีประโยชน์กับประชาชนทำประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุด พรรคภูมิใจไทยและพรรคส้มเป็นพรรคที่ทำลายผลประโยชน์ของประชาชนมากที่สุดวันนี้ถ้าใครเห็นด้วยกับผมหมายเลขหนึ่งเข้ามาเลยครับ ถ้าใครเห็นว่านะพรรค ภูมิใจไทยทำประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดก็หมายเลขสอง ถ้าใครเห็นว่าพรรคส้มนะทำประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดก็หมายเลขสามนะ ถ้าใครเห็นว่าพรรคเพื่อไทยทำประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดก็หมายเลขหนึ่ง นี่คือการวิเคราะห์นะนี่คือการอธิบายที่ไม่ได้ไปอิงอยู่กับใคร ผมในฐานะที่ผมนั่งอยู่คนละขบวนกันนะ ผมอยู่คนละฝ่ายกับภูมิใจไทยผมอยู่คนละฝ่ายกับนะก้าวไกลกับประชาชนพรรคส้มผมอยู่คนละฝ่ายกับพรรคเพื่อไทยผมอยู่ฝ่ายปฏิวัตินะประชาชนแต่ผมยังมองออกผมยังมองเห็น ผมยังมองออกผมยังมองเห็นว่า นะ พรรคเพื่อไทย ทำประโยชน์ให้ประชาชนสูงสุด และพรรคภูมิใจไทยกับพรรคส้มจับมือกันทำลายผลประโยชน์ของประเทศชาติและของประชาชนอย่างถึงที่สุดอย่างมากที่สุดนี่คือความจริงล้วนๆครับท่านผู้ฟังครับ เอาละท่านผู้ฟังทีนี้มาดูนี่ดิ มาดูนี่อีกคนหนึ่งเขาบอก นี่นะนี่ก็มีคนก็ พูดกันนะผมไม่พูดเองแล้วเดี๋ยวนี้ผมต้องไปเอาคำพูดของคนที่เขาพูดกันเนี่ยนะเกี่ยวกับพรรคส้มเนี่ยมาพูด เขาบอกหัวหน้าเท้งบอกว่ากฎหมาย ต้องไม่ถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมือง คุณสุรพจน์ทวีศักดิ์ก็บอกว่าเอ๊ะ พรรคไหนนะ ตรวจสอบเอาเป็นเอาตาย เพื่อเอาคู่แข่งตัวสำคัญทางการเมืองเข้าคุก ในคดีที่ตั้งโดยคณะรัฐประหาร มีข้อโต้แย้งปัญหาอำนาจศาลฎีกา พรรคนี้ก็ยืนยันว่าศาลตรวจสอบถูกต้องแล้วศาลมีดาบ นี่นะนี่อาจารย์สุรพจน์อาจารย์สุรพจน์ที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ส้มนะ เนี่ย ท่านผู้ฟังครับวันนี้ที่เขาพูดกันเขาเถียงกันเขาคุยกันผมจำเป็นต้องมาพูดตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่ทีนี้บังเอิญว่ามวลชนเราเนี่ย มันยังจำเป็นที่จะต้องไปรับรู้รับฟังเขามาและเขาก็มาถามผมกันเยอะ เขาถามว่าคุณทักษิณเนี่ยนะไม่ใช่เป็นนักโทษการเมืองใช่ไหมเพราะเห็นว่านะแม้กระทั่งไอ้สมศักดิ์ก็ดีแม้กระทั่งใครต่อใครก็ดีนะไอ้พวกที่เกลียดทักษิณเนี่ยเขาบอกว่าทักษิณไม่ใช่นักโทษการเมืองนะครับ แล้วก็เนี่ยนะ แล้วก็ไอ้หัวหน้าเท้งที่พวกเราตั้งชื่อเขาใหม่ว่าเท้งถอกทิ้งเนี่ย มันบอกว่ากฎหมายต้องไม่ถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมืองแต่อาจารย์สุรพจน์ที่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมพรรคไหนนะตรวจสอบเอาเป็นเอาตายเพื่อเอาคู่แข่งตัวสำคัญทางการเมืองเข้าคุก ในคดีที่ตั้งโดยคณะรัฐประหาร มีข้อโต้แย้งปัญหาอำนาจศาลฎีกาพรรคนี้ก็ยืนยันว่าศาลตรวจสอบถูกต้องแล้วศาลมีดาเนี่ยนี่มีสองเรื่อง